โอ้ยเมื่อย เป็นไงล่ะ ทำไม่ได้ละสิ จากไปอย่าให้เสีย
เราขอโทษนะคะคุณ
ขอโทษเหรอ ไม่สิขอโทษ
ขอโทษนะคะคุณคงจำคนผิดนะคะ
ฉันอาจจะจำคนผิดแต่ฉันน่ะตบไม่ผิดแน่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ อยู่ท่าทางไม่เบาแล้วเราอ่ะปากดีเจ๊
ตายแต่งตัวไม่เกรงใจรัฐบาลบ้างเลยแต่งตัวให้มันรู้ฤดูกาลบ้างยายดูฉันเป็นตัวอย่าง
อยากจะรู้เกินกิ๊บติดหัวมันซื้อมาจากที่ไหน
สำเพ็งสำเพ็ง
ตายตลาดจังเลย
นางปอย เมื่อกี้แกถีบฉันเหรอ
เปล่านะคะปอยเพิ่งออกมาเมื่อกี้เองค่ะ ทำไมบอกว่าปอยไม่เกี่ยวไง
นี่ อ๋อหนังนี่เร็วนะ อ้อมข้างหลังแล้วปกติมันถีบข้างหลัง
คนสวยอารมณ์เสีย
โอ้โห มึงขี้เหรอ
เจ๊ แปรงฟันก่อนไหมแปรงฟันก่อนไหม
เธอรู้จักพลอยเชอร์มานไหม พลอยเชอร์มานเขาเคยพูดไว้ว่า เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย
อีควาย
โอ้โห ผมว่าถ้าคุณชอบ